เสียงรถดังเลย วันนี้ได้ เสียงรถดังนะคะ อยู่หน้าบ้านนะคะ นี่นะคะ มะพร้าวเอามาจากต้นนี้เนี่ยต้นนี้ยังไม่นู่นต้นยาวนะคะ แต่ต้นนี้นะคะ มาจากต้นนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่แล้วก็ นี่เป็นต้นนี้เลยมะพร้าว มะพร้าวแก่นะคะ มีอยู่ต้นเดียวโดดๆนะคะ อันนี้ต้นเป็นต้นสนนะคะที่เห็นนะคะต้นสนต้นกล้วย เห็นไหมคะต้นกล้วย วันนี้ก็พามา ชมธรรมชาตินะคะ ประมาณห้าโมงเย็นหรือว่า นี่ค่ะว่าบ้านเรือนนะคะ มาชมนะคะ ธรรมชาติบ้านเรือนนะคะ อันนี้ทำอยู่ในบ้านก่อนนะ วันนี้เราก็ยังทำสวนไม่เสร็จนะต้นข่าตะไคร้ ต้นข่าค่ะ เห็นไหมคะต้นข่า ไปแบบนั้นเลยจ้ะ นะคะเพราะว่ายังไม่ได้เก็บทำนะคะใบเชื่อพูเพียบ อันนี้ใบเชื่อพูเพียบนะคะ นี่มาหน่อย มุมนี้นะคะ เอามาชมมาชมมาชมเลยนะจ๊ะพามาชมธรรมชาตินะคะอันนี้จะเป็นต้นโอ้ค่ะไปหาใบมะกรูดใบมะกรูดก็อยู่ข้างหลังเนี่ยหาไม่เจอนี่นะคะต้นใบมะแต่ไม่มีลูกมะกรูดนะ มันนานหรือมะกรูดก็ไม่รู้นะคะเนี่ย นี่ค่ะสงสัยเดี๋ยวไปเด็ดดูก่อนเนาะ ต้นอะไร หอมสงสัยจะเป็นใบ มะนาวมั้งเนี่ย ไม่ค่อยไม่ค่อยได้มานะคะมันก็เลย กลิ่นมันเหมือนใบมะกรูดนะ นะคะนี่แหละค่ะ พามาชมนะคะ นี่ยังเดี๋ยวว่าจะเก็บทำค่ะ อ่านี่ค่ะมันขึ้นเองนะคะไม่ค่อยได้รดน้ำหรอกฝนมันตก นี่นะคะใบใบชะพูเพียบเลยเห็นไหมคำงามๆเลยจ้ะค่ะ งาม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 นะคะ ต้นกล้วยตัดไปแล้วหลายต้นวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปทำสวนตรงนู้นนะคะ เข้าไปทำสวนก็ยังไม่ได้ทำ ต้องจ้างเขามาทำสวนนะคะ ทำสวนให้สวยๆหน่อยนะคะ มุมของสวนปลูกจะจะเคลียร์พื้นที่ปลูกพวก พืชสวนครัวนะคะแล้วเดี๋ยวเราให้จะมีคนอยู่ที่นี่นะคะให้เขาทำ นะคะ ให้เขาทำ นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเย็นนะคะ นี่นะคะอ่า มาเก็บบรรยากาศก่อนเนาะ นี่นี่บรรยากาศข้างนอกนี่ในบ้านมันแฉะ เนี่ย โรยดินไปพอฝนมันตกมันก็เลยไม่แห้งก็เลยแฉะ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 เนี่ยต้องรอแดดแดด แดดแบบว่า แดดเยอะๆนะคะ เขาถึงจะแบบแห้งนะคะ นี่เราก็เดินไปทางด้านนู้นไม่ได้นะคะ ดูเวลาเย็นนะคะ เวลาเย็นนะ ค่ะ วันนี้เดี๋ยวอีกวันหนึ่งก็จะพาไปแถวนู้นแถวนี้ชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศนะคะ ขอให้ได้บรรยากาศนิดหน่อยก็ยังดีนะคะ อันนี้ประตูนี้จะต้องเลื่อนเองนะ ต้องเลื่อนเองนะจ๊ะ นี่ค่ะเอาอะนะคะ ไม่ค่อยได้อยู่มันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ นี่นะคะก็ชมบรรยากาศช่วงเย็นเนาะ ช่วงเย็นบรรยากาศก็นี่นะคะ เป็นแบบนี้ท้องฟ้ามืดเลยเห็นไหมคะ ท้องฟ้ามืดครึ้มครึ้มครึ้มนี่ค่ะ บรรยากาศนู้นถนนอยู่ติดถนนนะคะ เห็นไหมนี่ยังไม่ไปท้องทุ่งนานะคะฝนมันตกก็เลยไม่ไปนะคะ ก็เลยนี่ค่ะอยู่แถวๆนี้ นี่นะคะ บ้านเรือนบ้านช่องนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเป็นทีละมุมเนาะ เดี๋ยวเราเอาสักนิดหน่อยนะคะ ช่วงนี้นะคะ นิดหน่อยเลยจ้ะ ไม่กล้าเดินตรงนู้นอะหมามีนะคะ สุนัขก็กลัวเหมือนกันนะคะ กลัวสุนัขเหมือนกันเนาะ มันรถเนี่ยบนท้องฟ้าแบบนี้เลยนะคะ ท้องฟ้านี่รถมันจะแล่นมาตลอดนะคะ ตอนห้าโมงเย็นนะคะ เวลาเสียงเสียงจะดังมากเลยจ้า เสียงจะดังมากนะคะ ก็พามาชมคลิปเล็กๆน้อยๆนะคะ คลิปเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ นี่เป็นรถเด็กนักเรียนนะคะ เป็นคลิปธรรมชาตินะคะ เราก็จะพามารับชมนะ ความสะดวกสบายความร่มเย็นนะคะ ของธรรมชาตินะคะ ที่นี่นะคะ อันนี้เราอยู่ติดถนนนะคะ อยู่ติดถนนนะคะ ข้อขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้มีแต่ความสุข เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะไม่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ แล้วว่าเราจะไปมุมไหนนะคะ ของบริเวณนะคะ ธรรมชาติของบริเวณนะคะ ก็ขอบคุณสวัสดีนะคะ สาธุค่ะ